สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องหาแคทอยู่คิดอยู่นี้นะคะอยู่ก็มากับการรีวิวของเล่นแปลกใหม่เดมเดมเดมกระเป๋าสุดพิเศษของอยู่นั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะจะเป็นกระเป๋ากระเป๋าดำๆแบบนี้เราจะแบบด้วยการแบบแบบเร็วๆเลยนะตรงนี้มีใครเห็นบ้างหรือเปล่าอ่ะเห็นปะมันจะเป็นสีขาวๆก็คือรหัสนะคะจะเห็นในตัวเลขรหัสถูกหยกได้เลยเดี๋ยวหนูจะกดแล้วนะ โอเคหยกกดเรียบร้อยแล้วหยกจะไม่บอกใครนะเดี๋ยวเราค่อยดูกัน ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง พับอีช พับอีชอันเล็ก หนังสือ ตุ๊กตากระดาษ ปากกาสุดวิเศษ
ตุ๊กตา
แท็บเล็ตไว้คุยกับเพื่อนพร้อมกับกิฟต์ผีเสื้อสวยๆชิชู อันนี้มาทำไมเนี่ย แท็บเล็ตไว้คุยกับเพื่อนจิ้วๆ ชิชู นี่แหละ แท็บเล็ตวาด พร้อมกับรูปอุ้ยไม่ให้ดู กิฟต์ ไม้ไอติม นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว
ไปดูกระเป๋าอีกอันนึง
ไปดูชิ้นที่สองกัน เต็มขวดน้ำสุดน่ารักเก๋ไก๋ของงงโยก นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ตุ๊กตา มาดูในกระเป๋าดิกันว่ามีอะไรมั่ง ลูสเรามาสแกนหน้ากันเราจะสแกนหน้าก่อนนะ ติ้งเรียบร้อยแล้วหรือว่าจะเปิด ข้างในมีเป็นแบบนี้มี มีโบ มีซานต้าคลอส เดี๋ยว ออกไป
ดู
แล้วก็ข้างในมีแบงก์กาโม่ด้วย เรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างคะกับของพิเศษของโยกถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ทุกคนได้รู้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาออกคลิปใหม่ๆภายเร็วๆนี้เลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย